มาเที่ยวทะเลพัทยาทั้งที หลายคนก็คงอยากมาพักผ่อน พร้อมมองวิวทะเลสวยๆไปด้วยใช่ไหมคะ วันนี้ชิลไปไหนเลยจะพาไปทำความรู้จักกับ 10 ที่พักพัทยาติดทะเล พักผ่อนสุดชิลนอนฟังเสียงคลื่นทะเล อัปเดตบรรยากาศใหม่ล่าสุด ใครที่กำลังมองหาที่พักพัทยาติดทะเล ห้ามพลาดกันเลยค่ะ เดินทางไปเช็คอินที่พักแรกกันเลยค่ะ กับ Renaissance Pattaya Resort & Spa ที่นี่เป็นโรงแรมในเครือแมริออทที่ตั้งอยู่ที่ตำบลนาจอมเทียน ตัวที่พักมีการออกแบบตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์น โดยอิงจากหมู่บ้านชาวประมงทำให้มีดีไซน์ที่สวยงามเป็นเอกลักษณ์ ทางด้านห้องพักของที่นี่เขาก็มีให้บริการทั้งสิ้น 7 แบบค่ะ ครอบคลุมทุกความต้องการของลูกค้า ทั้งยังมาพร้อมกับห้องอาหารที่สามารถมองวิวทะเลและวิวพระอาทิตย์ตกได้อย่างสวยงาม และยังมีบริการส่วนกลางให้เลือกอีกมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นสระว่ายน้ำแบบ Infinity Pool ถึง 3 สระ ยิม kids club สปา บอกเลยว่าการบริการของที่นี่ก็เป็นกันเองมากๆค่ะ เป็นที่พักที่น่าประทับใจ ใครได้ไปพักครั้งหนึ่งต้องไปพักซ้ำอย่างแน่นอนค่ะ ถัดมากับ Bayphere Hotel Pattaya ที่นี่เป็นที่พักระดับ 5 ดาว ที่ตั้งอยู่ติดกับหาดจอมเทียนค่ะ ใครมาพักที่นี่สามารถมาข้ามสะพานไม้ มาเดินเล่นชิลๆที่บริเวณชายหาดได้ค่ะ บริเวณชายหาดจะมีบีชบาร์ริมทะเลที่เสิร์ฟทั้งเครื่องดื่มไอศกรีม และของทานเล่นอีกหลากหลายเมนู ทางด้านห้องพักของที่นี่ก็มีให้บริการทั้งสิ้น 174 ห้อง แบ่งออกเป็น 3 รูปแบบค่ะ ได้แก่ Superior Deluxe และ Executive ภายในตกแต่งอย่างเรียบง่ายสวยงาม มาพร้อมกับสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นอกจากนี้ภายในที่พักก็ยังมีคาเฟ่สระว่ายน้ำ ฟิตเนส รวมทั้งห้องอาหารที่ให้บริการอาหารอิตาเลียน รังสรรค์โดยเชฟมากประสบการณ์ด้านอาหารยุโรปอีกด้วยค่ะ ใครที่กำลังมองหาที่พักพัทยาติดทะเลที่มีความครบครันเงียบสงบเป็นส่วนตัว แนะนำที่นี่เลยค่ะ มาต่อกันที่ที่พักพัทยาสวยติดทะเลกับราวิทราบีชรีสอร์ทแอนด์สปาที่นี่มีการออกแบบเป็นสไตล์ไทยร่วมสมัย ด้านหน้าที่พักอยู่ติดกับหาดส่วนตัวทำให้มีความเงียบสงบเป็นส่วนตัวไม่วุ่นวาย บรรยากาศที่พักรายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่มากมายค่ะทำให้มีความร่มรื่นเหมาะกับการพาร่างกายมาชาร์จแบตในวันเหนื่อยล้า อีกทั้งยังมีบริการเซตปิกนิกสุดน่ารักริมชายหาด ซึ่งนอกจากจะถ่ายรูปสวยแล้ว รสชาติยังอร่อยมากๆค่ะ โดยเฉพาะปาท่องโก๋ของที่นี่เรียกได้ว่าเป็นทีเด็ดที่ห้ามพลาดกันเลยค่ะ มาดูในส่วนห้องพักกันบ้างค่ะ ที่นี่มีห้องพักให้บริการทั้งสิ้น 277 ห้อง มีทั้งห้อง Superior ห้อง Deluxe ห้อง Deluxe แบบ 3 คน ห้อง Deluxe Family แล้วก็ห้อง Family Suite รวมทั้งห้องพูลวิลล่าก็มีให้เลือกเช่นกันค่ะ ทั้งยังมีบริการอื่นๆ อย่างห้องอาหาร สปา สระว่ายน้ำ ห้องโยคะ kids club และโซนกิจกรรมหน้าหาดอย่าง SUP board ก็มีให้บริการอีกด้วยค่ะ ถัดมากับอีกหนึ่งที่พักอย่างพัทยาโมดัสบีชฟรอนต์รีสอร์ทโฮเทล โรงแรมนี้ตั้งอยู่บนชายหาดพัทยาเหนือค่ะ ตัวที่พักมีการตกแต่งอย่างมีสไตล์ ด้วยโทนสีดำสไตล์ Industrial Loft ที่ได้แรงบันดาลใจมาจากหน้าผาริมทะเล ให้ความรู้สึกลึกลับ มีความเท่ชิคๆ มีห้องพักให้บริการทั้งสิ้น 238 ห้อง แบ่งออกเป็น 6 room type ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นห้อง Superior ห้อง Club Suite ห้อง Deluxe Ocean View Premium Pool Access Premium Deluxe และ Family Suite สามารถรองรับลูกค้าได้ทุกกลุ่มค่ะ ไม่ว่าจะมากันเป็นคู่รัก ครอบครัว หรือกลุ่มเพื่อน มาพร้อมกับส่วนกลางอย่างสระว่ายน้ำที่สามารถมองเห็นวิวทะเลได้อย่างสวยงามค่ะ รวมทั้งร้านอาหารไทยที่ให้บริการทั้งอาหารไทย อาหารยุโรป และอาหารฟิวชั่น ทั้งยังมีเครื่องดื่มขนมหวานและเบเกอรี่อร่อยๆ อีกหลากหลายเมนูให้ได้ลิ้มลอง เป็นอีกหนึ่งที่พักที่น่ามาชิลในวันหยุดมากๆค่ะ อีกหนึ่งที่พัก 5 ดาวติดริมทะเลที่บรรยากาศดีสุดๆ ต้องยกให้ที่นี่เลยค่ะ พูแมนพัทยาโฮเทลจีที่ออกแบบมาเพื่อคนรุ่นใหม่ เหมาะกับคนที่อยากมาพักผ่อนแบบส่วนตัว ชอบความสงบไม่วุ่นวาย ตัวที่พักนอกจากจะอยู่ติดกับชายทะเลแล้ว ยังรายล้อมไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่ ที่ช่วยเพิ่มความร่มรื่นได้เป็นอย่างดีค่ะ มีห้องพักให้บริการ 8 รูปแบบ ได้แก่ห้อง Deluxe ห้อง Family ห้อง Executive Club Room ห้อง Lanai Pool Access ห้อง Lanai ห้องพักแบบ 2 ห้องนอน ห้อง The Loft และห้อง Royal Suite แต่ละห้องมีการออกแบบตกแต่งอย่างสวยงาม ทั้งยังมีความสะดวกสบาย เพราะที่นี่เขาให้ความสำคัญเรื่องการพักผ่อนสุดๆค่ะ มาพร้อมกับกิจกรรมให้ทำอีกเพียบค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Kids Club สปา ห้องฟิตเนสพร้อมอุปกรณ์ทันสมัยสระว่ายน้ำ2สระ รวมถึง The Beach Club พัทยา คาเฟ่และร้านอาหารริมหาด ที่ให้บริการทั้งอาหารสไตล์ฟิวชั่น เครื่องดื่ม แถมยังมีมุมสวยๆให้สายโซเชียลได้ถ่ายรูปอีกด้วยค่ะ ถ้าพูดถึงที่พักสวยหรูริมทะเลพัทยา ต้องมีชื่อที่นี่เลยค่ะ Intercontinental Pattaya Resort รีสอร์ทหรูระดับ 5 ดาว ที่มีการออกแบบตกแต่งเป็นสไตล์ไทยร่วมสมัย รอบๆที่พักรายล้อมไปด้วยต้นไม้ ด้านหน้าเป็นชายหาดส่วนตัวที่สามารถมองเห็นวิวทะเลอันสวยงามได้ทำให้บรรยากาศดีสุดๆค่ะ ที่นี่มีห้องพักให้บริการหลากหลายรูปแบบ สามารถเลือกได้ว่าต้องการห้องพักทั้งวิวสวน หรือวิวทะเล รวมทั้งสิ้น 156 ห้อง มาพร้อมกับบริการห้องอาหาร 2 แบบ 2 สไตล์ ทั้งห้องอาหารที่ให้บริการอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียน และห้องอาหารที่ให้บริการอาหารไทย เพื่อให้สามารถรองรับได้ทุกความต้องการของลูกค้า อีกทั้งยังมีบริการสระว่ายน้ำ 3 แบบ 3 สไตล์ ฟิตเนส สปา ห้องซาวน่า และบริการอื่นๆแบบครบวงจร ใครที่ชอบที่พักที่มีความครบครันเป็นส่วนตัว มาพักที่นี่รับรองว่าติดใจแน่นอนค่ะ เดินทางไปต่อกับที่พักชายหาดบ้านอำเภอค่ะ กับบริตาโคฟโฮเทล มีการออกแบบตกแต่งอย่างสวยงาม คุมโทนสีขาวฟ้าสดใส บรรยากาศรอบๆที่พักมีความเป็นส่วนตัวเงียบสงบค่ะ เป็นอีกหนึ่งที่พักพัทยาติดทะเลที่มีห้องพักให้เลือกเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นห้อง Superior ห้อง Deluxe ห้อง Triple Room ห้อง Panorama Sea View ห้อง Sea View Room ห้อง Corner Suite หรือว่าจะเป็นห้อง Two Bedroom Family Suite ก็มีให้เลือกค่ะ เรียกได้ว่าครอบคลุมทุกความต้องการทุกไลฟ์สไตล์กันเลยล่ะค่ะ นอกจากนี้ที่นี่เขายังมีบริการห้องอาหารที่นอกจากจะรสชาติอร่อยแล้ว ยังวิวดีสุดๆค่ะ เพราะสามารถมองเห็นวิวทะเลได้แบบ 180 องศากันเลยทีเดียว รวมทั้งยังมีบริการฟิตเนสสระว่ายน้ำ beach bar ริมทะเล และกิจกรรมสนุกๆอีกเพียบเลยค่ะ ใครที่เป็นสายชิลชอบออกไปเดินเล่นริมทะเล ชมวิวสวยๆ ถ่ายรูปปังๆ รับลมเย็นๆ ชมวิวพระอาทิตย์ตกดิน พร้อมฟังเสียงคลื่นเพลินๆ แนะนำว่าให้มาเช็คอินที่นี่กันเลยค่ะ ที่พักริมทะเลที่ต่อไปเอาใจสายแชะชิลกันบ้างค่ะ กับ Golden Tulip พัทยา Beach Resort ที่พักที่ตั้งอยู่ติดกับหาดวงอมาตย์ค่ะ ทำให้ลูกค้าสามารถออกไปเดินเล่นชิลๆริมชายหาด ชมวิวพระอาทิตย์ตกดินยามเย็นได้ ตัวที่พักมีด้วยกันทั้งหมด 2 อาคาร ให้บริการห้องพัก 105 ห้อง 5 รูปแบบ ได้แก่ Superior Deluxe Resort Type Corner Room และ Pool Access แต่ละห้องมีการออกแบบตกแต่งอย่างสวยงาม ในสไตล์โมเดิร์น มีความเรียบง่ายแต่ทันสมัย นอกจากห้องพักที่สวยงามและสะดวกสบายแล้ว ที่นี่ยังเหมาะกับสายโซเชียลอีกด้วยค่ะ เพราะเขามีทั้งคาเฟ่และ beach bar อยู่ในที่พักเลย ตัวคาเฟ่จะเป็นแนว minimal Korea มาพร้อมกับมุมถ่ายรูป signature ที่จะเป็นกระจกใสรอบด้าน มุมนี้จะมองเห็นวิวทะเลได้อย่างกว้างขวางไกลสุดลูกหูลูกตากันเลยค่ะ ส่วน beach bar เป็นร้านอาหารริมทะเลที่นอกจากรสชาติจะอร่อยแล้ว วิวยังปังสุดๆ ใครมาทานช่วงเย็นบอกเลยว่าโรแมนติกมากๆค่ะ รีบชวนคุณแฟนด่วนกันเลยค่ะ ต่อกันด้วยอยู่พัทยาค่ะ ที่พักที่เป็นโรงแรมสไตล์บูติกระดับ 5 ดาว ตั้งอยู่ริมชายหาด บริเวณจอมเทียนบางเสร่ค่ะ ทะเลตรงนี้บอกเลยว่าหาดสวยน้ำใส แถมยังมีความเป็นส่วนตัวมากๆค่ะ เดินเพียงไม่กี่ก้าวก็จะเจอกับชายหาดที่เงียบสงบแล้ว ทางด้านห้องพักของที่นี่มีให้บริการทั้งหมด 25 ห้อง และวิลล่า 19 หลัง ทุกห้องมีอ่างน้ำวน และวิลล่าบางหลังมีสระว่ายน้ำส่วนตัว แถมยังสามารถเลือกได้ว่าต้องการห้องแบบ 1 ห้องนอน หรือ 2 ห้องนอน ตัวที่พักมีการออกแบบอย่างมีสไตล์ ในคอนเซปต์หมู่บ้านชาวประมง เน้นความกลมกลืนกับธรรมชาติ สวยเก๋และอบอุ่นมากๆค่ะ นอกจากนี้ที่นี่เขายังมีบริการอื่นๆ อาทิสปาสระว่ายน้ำ ห้องออกกำลังกาย เรื่องความสะดวกสบาย บอกเลยว่าจัดเต็มหายห่วงค่ะ ปิดท้ายกับที่พักพัทยาติดทะเลที่เวฟโฮเทลค่ะ ที่นี่ตั้งอยู่ติดกับชายหาดพัทยาทำให้สามารถมองเห็นวิวทะเลได้จากปลายเตียงกันเลยล่ะค่ะ เป็นที่พักสุดหรูใจกลางเมืองพัทยาที่มาในคอนเซปต์ไมอามี่สุดคลาสสิก ตัวโรงแรมมีการออกแบบตกแต่งอย่างสวยงามมีสไตล์ ด้วยโทนสีพาสเทลสุดสดใส ห้องพักที่นี่มีให้บริการทั้งหมด 18 ห้องค่ะ แบ่งออกเป็น 2 รูปแบบ คือ Sunset Room และ Twilight Room โดยความพิเศษของห้องพักที่นี่ คือจะหันหน้าเข้าหาทะเลค่ะ พร้อมกับมีระเบียงให้ออกไปนั่งชิลชมวิวทะเลทุกห้องเลย นอกจากนี้เขายังมีบริการอื่นๆ อย่างห้องอาหารสระว่ายน้ำ แถมยังมีมุมถ่ายรูปชิคๆอีกเพียบเลยล่ะค่ะ มาพักที่นี่แนะนำไว้ให้เตรียมกล้องและเมมให้พร้อม เพราะได้ถ่ายรูปกันแบบรัวๆแน่นอน
เป็นยังไงกันบ้างครับ กับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด subscribe ชิลชาแนลและติดตามแฟนเพจชิลไปไหนไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวท่องเที่ยวอัปเดตใหม่จากพวกเรา